เป็นตำรวจอยู่ได้ไง ผู้หมวดตำรวจอุดร เมากร่าง ชักปืนขู่เด็กจนร้องไห้ มีวีรกรรมมากมาย แต่ก็รอดมาได้ ทั้งแทงเจ้าของร้านทอง ยิงชาวบ้าน พันตำรวจเอกวิรุตม์ ศิริสวัสดิบุตร เลขาธิการสถาบันเพื่อการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม กล่าวกับผู้สื่อข่าวว่า รัฐบาลต้องเร่งจัดการแก้ปัญหาเรื่องตำรวจพกพาอาวุธปืนผิดกฎหมาย โดยนายกรวมทั้งผบ.ตร.ต้องสั่งกำชับให้ทุกคนปฏิบัติตามกฎหมาย และผู้บังคับบัญชาทุกระดับก็ต้องควบคุมสร้างความเข้าใจให้ถูกต้องว่าตำรวจแต่ละคนจะมีสิทธิพกพาได้เฉพาะผู้อยู่ระหว่างปฏิบัติหน้าที่ตามเวลาและในพื้นที่รับผิดชอบตามที่ได้รับมอบหมายเท่านั้น เช่นตำรวจสายตรวจหรือฝ่ายสืบสวน ซึ่งเป็นไปตามที่พรบอาวุธปืนบัญญัติไว้ ถ้าใครต้องการพกพานอกเวลานอกสถานที่หรือนอกพื้นที่ก็ต้องมีใบอนุญาตพกพาอาวุธปืนที่นายทะเบียนออกให้เช่นเดียวกับประชาชนทั่วไป ไม่ปล่อยให้เข้าใจผิดคิดว่าเป็นตำรวจแล้วมีสิทธิพกพาอาวุธปืนได้ตลอดเวลาทั่วไทยกันเช่นทุกวันนี้ กรณีผู้หมวดตำรวจอุดรธานีที่เมาพกพาอาวุธปืนออกมาข่มขู่จะยิงจะฆ่าประชาชนนั้น ถือเป็นการทำผิดทั้งทางอาญาและวินัยร้ายแรงที่ผู้กำกับและผู้บังคับการต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย และสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน หรือพักราชการเป็นอย่างน้อย รวมทั้งพิจารณาเรื่องการอนุญาตให้ครอบครองอาวุธปืน ป้องกันมิให้นำมาใช้สร้างความเดือดร้อน เป็นอันตรายต่อประชาชนเช่นนี้ รวมทั้งเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมาอีกต่อไป